นิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วน และนิทานที่แม่เกดจะมาเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังในวันนี้ก็คือเรื่องตำนานพระธาตุหลวง ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และเปี่ยมไปด้วยศรัทธา มีพระอรหันต์5รูป นำโดยพระโสณเถระผู้ทรงปัญญา ได้เดินทางไกลมาจากชมพูทวีป และได้นำพระอบทองคำล้ำค่า ซึ่งบรรจุพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเปล่งประกายเรืองรอง แสงนวลตาและดูอบอุ่น ขณะที่พวกท่านกำลังมองหาสถานที่อันเป็นมงคล เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระยานาคราชเจ็ดเศียรผู้ยิ่งใหญ่นามว่าพระยาศรีสัตนคราช ก็ได้ปรากฏกายขึ้นจากแม่น้ำโขง พระยานาคผู้เป็นเจ้าแห่งดินแดนได้ก้มเศียรลงคำนับและให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะขอปกป้องมหาสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยชีวิตตลอดชั่วกาลนาน บนเนินดินเล็กๆแห่งหนึ่ง เหล่าพระอรหันต์และชาวเมืองได้ร่วมกันสร้างพระธาตุเจดีย์ที่ทำจากหินอย่างเรียบง่าย และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ส่องสว่างไว้ภายใน ส่วนพญาศรีสัตนคราชก็ได้ขดกายอันทรงพลังของท่านโอบล้อมฐานหินและเนินดินนั้นไว้ กลายเป็นผู้พิทักษ์นิรันดรที่แม้จะมองไม่เห็น แต่ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของท่าน เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี พระธาตุเจดีย์หินองค์เล็กได้ถูกดินและป่าไม้ปกคลุมจนลับสายตา ความลับนี้มีเพียงสายลมและเสียงกระซิบของโพรงไพรที่รับรู้ อาณาจักรล้านช้างซึ่งยุคสมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก และมีพระมหากษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถและทรงทศพิธราชธรรมพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งได้ปกครองเมือง และในค่ำคืนหนึ่ง พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงพระสุบินเห็นแสงสว่างอันนุ่มนวลส่องออกมาจากเนินดินแห่งหนึ่งนอกเมืองเวียงจันทน์ ในพระสุบินนั้น พระองค์ได้ยินเสียงอันแผ่วเบากระซิบถึงพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซุกซ่อนไว้ ณ สถานที่แห่งนั้นและกำลังรอคอยการเทิดทูนบูชา รุ่งเช้า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับแม่ทัพคู่พระทัยของพระองค์ตามรอยแสงสว่างนั้น จนกระทั่งพบเนินดินที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้รกทึบ เมื่อพระองค์ทรงวางพระหัตถ์ลงบนพื้นดิน ก็ทรงรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นและความสงบอันลึกซึ้งที่แผ่ออกมาจากเบื้องล่าง ณ ที่แห่งนี้พระองค์ตรัสว่าเราจะสร้างพระมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่ให้เป็นดังดอกบัวตูมที่ชูช่อออกสู่สวรรค์ เพื่อเป็นพุทธบูชาและปกป้องคุ้มครองอาณาจักรของเรา และแล้วไพร่ฟ้าประชาชนแห่งอาณาจักรล้านช้างก็ได้มารวมตัวกันด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา และพวกเขาก็ได้เริ่มต้นการก่อสร้าง พวกเขาสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ครอบทับองค์เดิมไว้ เป็นการห่อหุ้มสมบัติอันล้ำค่าแต่โบราณไว้ในดวงใจดวงใหม่ที่สวยงาม เมื่อการก่อสร้างเสร็จสิ้น พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้มีพระราชโองการให้นำทองคำบริสุทธิ์มาห่อหุ้มองค์พระธาตุไว้ เพื่อให้ส่องสว่างดุจดังดวงอาทิตย์ ในที่สุด พระธาตุหลวงพระมหาเจดีย์ทองอันยิ่งใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์ องค์พระธาตุเปล่งประกายสีทองอร่ามภายใต้แสงอาทิตย์ และเป็นดั่งประทีปแห่งศรัทธาของคนทั้งแผ่นดิน พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้จัดงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ และผู้คนจากทั่วทุกสารทิศของอาณาจักรก็ได้เดินทางมาร่วมงานเฉลิมฉลองนี้ ใบหน้าของทุกคนเปี่ยมไปด้วยความสุขและความอัศจรรย์ใจ และแล้ว พระธาตุหลวงก็ตั้งตระหง่านอยู่คู่กับแผ่นดินลาวมาจวบจนปัจจุบัน และในบางคราในคืนที่แสงจันทร์สาดส่อง ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์อาจมองเห็นร่างเงาอันเลือนลางขององค์พระยานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ที่กำลังขดกายโอบล้อมรอบฐานขององค์พระธาตุไว้ เพื่อเฝ้าพิทักษ์รักษาสัตย์ปฏิญาณอันเป็นนิรันดร์ของท่าน
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วนด้วยนะคะ